ผมถอนจาก Forex มาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ ผมทำธุรกิจส่วนตัวจนแบบเกิดโควิดระลอกแรกไม่ว่าจะเป็นค่า fixed cost ค่าพนักงานมันทำให้เราเครียดกดดันว่าไอ้ยอดธุรกิจเรามันไม่เหมือนเดิมเราเลยต้องมองหาอาชีพเสริมเพื่อให้มันมากกว่ารายจ่ายของบริษัท อุดมการณ์คือเขาอยากช่วยคนไทย1ล้านคนให้มีรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 บาทแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถทำได้เทรดได้แล้วก็เอาไปให้แม่ถอนไปให้คุณแม่ใช้บางส่วนค่ากินค่าอยู่บางส่วนเราก็เก็บไว้แล้วเราก็ค่อยขยับเป้าตัวเองไปเรื่อยๆวันละ50เหรียญ100เหรียญ จ่ายแค่ครั้งเดียวเรียนตลอดชีพเขาก็ดูแลเหมือนครอบครัวเขาไม่มีวันทิ้งเลยแต่อยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะเอาจริงกับสถาบันหรือเปล่า ค่าเรียนไม่แพงเลยนะครับมันเทียบไม่ได้กับหลายๆอย่างที่เข้ามาคือมันทำให้เราหาเงินได้ตลอดชีวิตอะครับ เขาจะประกบเราตลอดว่าเทรดเป็นยังไงติดปัญหาอะไรแล้วก็ดูผลว่าเราสามารถผ่านไปได้ไหมถ้าเรายังไม่ผ่านเขาก็จะยังไม่ให้เราเปิดพอร์ตจะสอนว่าจุดนี้ควรเข้าจุดนี้ไม่ควรเข้าครับแล้วก็จุดไหนที่เราควรต้องยอมแพ้ก็คือต้องกล้า cut แล้วก็จุดไหนที่มันได้กำไรแล้วเราก็ควรพอครับ ต้องมีเป้าหมายในใจก่อนว่าเราเข้ามากับตลาดนี้เราทำเพื่อใครตอนแรกที่ผมเริ่มเทรดแรกๆก็คือพอร์ตจริงใช่ป่ะคือพอร์ตผมก็เสียไปเหมือนกันตอนแรกเราก็ท้อแต่คือเราก็มีจุดหมายชัดเจนครับคือเราเข้ามาเพื่ออะไรเราก็อยากทำเพื่อครอบครัวแล้วก็ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เงี้ยครับเพราะไม่ยอมแพ้เราก็ฝึกต่อทำกับมันซ้ำๆดูกับมันซ้ำๆทุกๆวันทุกๆวันจนทำให้เราเทรดได้ครับ ไอดอล Forex ก็คืออาจารย์โบเลยครับเขาสามารถเทรดจากหมื่นเหรียญไปล้านเหรียญได้เวลาผมทำอะไรผมก็อยากดูคนที่รู้จริงคนที่มีผลลัพธ์แล้วครับผมก็เดินตามเขาแบบไม่ลังเลครับผมใช้กฎ10,000 ชั่วโมงที่อาจารย์โบเขาสอนมันทำให้ผมสามารถเทรดได้ขนาดนี้เราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยครับคือเชื่อในระบบของ FastBull 100% ทุกคนสำเร็จได้